โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเมื่อยแท้น้อมาเมื่อยแท้น้อขึ้นมาจ่มให้พ่อแม่พี่น้องฟังกัน สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องทั้งบ้านเนาะค่ะเนาะที่เข้ามา รับชมหรือให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลาย ๆ เด้อ ขึ้นมาจ่มเนาะค่ะเมื่อยหลายเมื่อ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 ยเฮ็ดงาน ถึงหิว หิวกะหิว เมื่อยกะเมื่อย แต่ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ชีวิตต้องดิ้นรน มันก็ต้องสู้กันไป บ่เฮ็ดก็บ่มีกินเนาะค่ะ ก็ต้องเฮ็ดต้องทำต้องสร้างคือกันกับคนอยู่เมืองไทยจ้ะคือกัน อยู่เมืองนอกก็บ่แม่นว่าใส่สิสบาย ลำบากลำบากลำบากลำบนจ้า บางเที่ยก็ต้องเฮ็ดงาน extra เพื่อสิมีเงินได้จับจ่ายใช้สอยแนวอื่นแหน่อิหยังประมาณนี้ ถ้าบ่เฮ็ดก็ เอ้ย คันสิเฮ็ดบางเที่ยเฮ็ดงาน เพราะว่าตัวผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ ถ้า ถ้าอยู่ผู้เดียวนี่ก็สิลำบากจักหน่อยแหน่เกี่ยวกับไอ้อิหยังเขาเอิ้นอุป เอ่อ ค่าครองชีพเนาะค่ะก็เกี่ยวกับการการค่าครองชีพ เพราะว่าทุกอย่างก็ต้องจ่ายผู้เดียวเบิดเนาะ แต่ถ้าเกิด ผู้ใดเพิ่นมี มีแฟนมี สามีมีหยังเขาเจ้าก็ยังแบบ อย่างน้อยน้อยก็เออช่วยกันออกนั่นอันนี้อะ เจ้าจ่ายค่า บ้านค่าน้ำค่าไฟไปเด้อข้อยเป็นกับข้าวนู่นนี่ แต่ของเรา ทุกอย่างผู้เดียวเบิดจ้าเบิด ผู้เดียวเบิดเลย ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะก็ สิขอจบคลิปไว้เท่านี้ล่ะจ้าสั้นๆนี่ล่ะ เอ่อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆเอ่อการรับชมเนาะค่ะเนาะขอบคุณ Thank you so much. Thank you everybody for come support me my channel. uh see you next next video. Bye bye.